ก็ สวัสดีนะครับ วันนี้ก็ มาอีกแล้วนะครับกับการแกะกล่องนะครับ วันนี้ก็จะเป็นตัว <coughs> Switcher นะครับ Atem mini นะครับ เป็นของ Blackmagic นะครับ จริงๆตัวนี้มันออกมานานแล้วนะครับ ได้สักพักหนึ่งแล้ว ตอนนี้มันออกมาตัว Atem mini Pro นะครับ ซึ่งมันเป็นตัวสองแล้ว นะครับ ตัวนี้เป็นตัวแรก นะครับ ซึ่งบอกเลยว่าตอนนี้สินค้านะครับ หายากมาก นะครับ หายากมากๆ กว่าจะหาได้ต้องสั่งจองนะครับ เป็น ยี่สิบสามสิบ คิวบางร้านนะครับ แต่ตัวโปรตัวสอง <coughs> ตัว Atem mini สองนะครับ ยังมีอยู่นะครับ บางร้านมีอยู่ สองตัว บางร้านมีอยู่หนึ่งตัวแล้วแต่นะครับ ลองหาดูเอานะครับ เอ่อ สินค้าตัวเนี้ย อย่างที่บอกมันออกมานานแล้วนะครับ มันเป็นสวิตช์ มันเป็น switcher ที่ ขนาดเล็กนะครับ แล้วก็ มันก็รวบรวมคุณสมบัติทั้งหลาย เอามาอยู่ในตัวเล็กตัวเนี้ยนะครับ เยอะมากนะครับ แต่มันก็มีข้อเสียนะครับ เดี๋ยววันนี้เนี่ยครับ ผมจะพูดนะครับ พูดเลยเพราะผมไม่ได้ พูดในนามของผู้ใช้งานนะครับ ผู้ใช้งานตัว สวิตช์นะครับ ตัว live streaming อยู่แล้วนะครับ สวิตช์ตัวเนี้ยมันสามารถ live streaming ได้ เพราะว่า <coughs> ด้านในมันมันมีการ์ด capture อยู่นะครับ มันมีการ์ด capture อยู่ในตัว แล้วก็ สามารถ ต่อกล้องได้สี่ตัวนะครับ อย่างที่รู้ๆกันนะครับ โอเค ที่เหลือก็ คงจะไม่ต้องอธิบายอะไรมาก เดี๋ยวเรามาแกะดูก่อนนะครับว่า ด้านในมันเป็นยังไงนะครับ แต่หลายๆคนก็คงจะเห็นแล้วแหละนะครับ คงเห็นแล้วแหละว่า หน้าตามเป็นยังไงนะครับ แต่ตัวเนี้ย อ่าผมผมเอามาใช้งานนะครับ ผมเน้นเอามาใช้งาน ผมไม่ได้เน้นมาเพื่อจะแบบ ตามของใหม่หรือว่า หรือว่าต้องเอามา รีวิวตอนที่ออกมาใหม่ๆนะครับ แต่ผมเน้นมาใช้งานนะครับ ผมเห็นข้อดีมันบางข้อนะครับ ผมเห็นข้อดีมันบางข้อที่ ที่มันมีข้อดีนะครับ แต่ข้อเสียมันก็มีนะครับ ข้อเสียมันเยอะไหม ก็พอสมควรนะครับสำหรับการทำ switcher ออกมาหนึ่งตัวเนี่ยนะครับ การทำสวิตช์ออกมาหนึ่งตัว มันก็ต้องมีให้ครบนะครับ ฟังก์ชัน แต่ตัวนี้ มีมาไม่ครบนะครับ แต่ แต่มันมีข้อดีบางตัวนะครับอ่านะครับ ออกมาแล้วเนี่ยก็แค่นี้เองนะครับ ไม่มีอะไรเลย แค่นี้เอง นะครับ เห็นไหมครับ เนี่ยแค่นี้เองนะครับ ก็มีคู่มือ นะครับ ก็ประมาณนี้ไม่มีอะไรนะครับ คู่มือใบรับประกันเนาะประมาณนี้ อะไรก็เอามาใช้งานนะครับ อย่างที่บอกผมเป็นคนใช้งาน เอามาใช้งานจริงๆ ไม่ได้รีวิวแบบ สินค้าใหม่มาต้องรีวิวนะครับอะแดปเตอร์มาให้ในตัวนะครับ แล้วก็เป็นพวกปลั๊ก นะครับ มีมาให้ สองสาม แบบนะครับ ผมก็จะใช้ตัวนี้เนี่ยตัวแบนเออไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่ อีกตัวหนึ่งอีกตัวหนึ่งขอโทษ นะครับ <coughs> ผมจะใช้ตัวนี้ นี่ ตัวแบนเล็กนะครับ ผมว่าสะดวกดีนะครับสำหรับผมนะครับอ่ะใส่เข้าไปเลยนะครับ โอเค จบนะครับ ไม่ต้องอะไรเยอะนะครับ อ่ะมา ตัวสวิตช์ ก็ นี่แค่นี้เองข้างในไม่มีอะไรแล้ว หมดแล้วนะครับหมดแล้วนะครับกล่องทิ้งไปอย่าเพิ่งทิ้งนะครับเผื่อเอาไว้ใช้ต่อนะครับกล่องนะครับอ่ะ ก็อย่างที่บอกนะครับก็มี พอร์ตแลน เอช ดี เอ็ม ไอ เอช ดี เอ็ม ไอ สี่ in นะครับ Multi View เอ่อตัว P ตัว เอช ดี เอ็ม ไอ output อีกหนึ่งนะครับ แค่นี้ก็ไม่มีอะไรหน้าตาก็แค่นี้นะครับสวิตช์ นะครับ ก็ประมาณฝ่ามือ ประมาณฝ่ามือนะครับอ่ะโอเค มา สำหรับผมนะครับที่ผมเอาไปใช้งานคือ หนึ่ง ผมได้การ์ด capture หนึ่งตัว นะครับ มันเป็นการ์ด capture ในตัวนะครับ สามารถ Input เข้าไปใน vMix หรือ โอ บี เอส ได้เลยนะครับ มันได้การ์ด capture หนึ่งตัว สอง มันสามารถสวิตช์กล้องได้อีก สามสี่ ตัว การสวิตช์กล้องผมจะผมมีสวิตช์หลักอยู่แล้วนะครับ ผมใช้สวิตช์หลักอยู่แล้ว แต่ผมเอามันมาเพื่อ หนึ่ง สวิตช์หลักซอสไม่พอ สวิตช์หลัก Input บางตัวไม่สามารถที่จะเอาเข้าสวิตช์หลักได้ ก็เอาเข้าสวิตช์ตัวนี้ได้นะครับ อันนี้สำหรับงานไลฟ์โดยเฉพาะนะครับสำหรับงานไลฟ์โดยเฉพาะ ซึ่งมันเล็กมากนะครับ มันเล็กมาก วันนี้ผมไปทำงานไลฟ์มานะครับ ผมไป set up งานไลฟ์มา ซึ่งอุปกรณ์เยอะมากนะครับทำงานแค่กล้องเดียวหรือสองกล้องอุปกรณ์เยอะมากนะครับ ที่จะต้องไลฟ์นะครับ ที่จะต้อง set up นะครับ คราวนี้ตัวนี้เอามาเนี่ยเพื่อทำงานกล้องเดียวสองกล้องนะครับสองกล้องหรือโน้ตบุ๊กหนึ่งตัวนะครับ แต่ข้อเสียมันอย่างที่ทุกคนรู้ก็คือ หนึ่ง มันไม่มีพอร์ต multi-view มาให้ นะครับ คราวนี้จะใช้ก็ต้องสุ่มเอา ถ้าจะใช้งานจริงๆนะครับ เอาเอาสำหรับการใช้งานจริงๆนะครับสำหรับคนที่ ทำงานนะครับ ก็คือต้องสุ่มเอาว่า ถ้าไม่เพราะมันไม่มีจอถูกไหมครับ ไม่มี เอช ดี ไม่มี Multi View ก็ต้องสุ่มเอาว่า หนึ่ง สอง สาม เนี่ยภาพเป็นยังไงก็ไม่รู้นะครับ แต่ สำหรับผมเองผมไม่ผมไม่ติดตรงนี้นะครับ ผมไม่ติดเพราะว่าผมเอามาเพื่อต่อกับสวิตช์หลักอีกทีหนึ่งนะครับ หรือไม่ก็เอาไปไลฟ์แค่หนึ่งกล้องหรือสองกล้องเท่านั้นนะครับ ไม่มากกว่านั้นนะครับ โอเคนะครับ ที่ สิ่งที่ผมจะใช้จากมันคือ หนึ่ง card capture นะครับ สอง chroma key นะครับ ซึ่งตัวนี้มันมี chroma key มาด้วยนะครับ จริงๆผมใช้แค่ สอง ตัวนี้นะครับ แล้วผมได้การ์ด capture แล้วผมได้สวิตช์หนึ่งตัวนะครับ ซึ่งกับราคา หนึ่งหมื่นหนึ่งพันแปดร้อย บาทนะครับ ถือว่าคุ้มมากนะครับ ถือว่าคุ้ม เพราะว่าการ์ด capture ตัวตัวหนึ่งดีๆนะครับ ก็หลักประมาณ ห้าพัน up นะครับ ห้าพัน up อยู่แล้ว ห้าพันเจ็ดร้อย ห้าพันแปดร้อย จนถึง แปดพัน เก้าพัน แต่ตัวเนี้ย มัน หนึ่งหมื่นหนึ่งพันแปดร้อย แต่ได้มาสัก สามสี่ อย่าง ในในหนึ่งตัว ถือว่าคุ้มนะครับ Input ไม่ได้ สอง สอง Channel นะครับ สามารถทำ Picture in Picture ได้ คือพูดง่ายๆว่า ถ้าเป็นงานสเกลเล็กๆอ่ะ จริงๆแล้วไม่ต้องแบกตัวใหญ่ไปก็ได้นะครับ เอาไปพัฒนาอย่างอื่นนะครับ แล้วก็ อีกอย่างหนึ่งนะครับที่ผมจะใช้นะครับ ก็คือผมจะเอานะครับ ตัวเนี้ย ไปไลฟ์คู่กับอุปกรณ์ผมอีกตัวหนึ่งคือ อี พี พานนะครับ เอ็กซ์ สอง แต่วันนี้อุปกรณ์มันอยู่หน้างานนะครับ ผม set up ไว้แล้วนะครับ พรุ่งนี้ไปทำงานไลฟ์นะครับ ไปใช้กับอุปกรณ์ตัวนั้นนะครับ โดยที่ว่าผมจะไม่ใช้คอมพิวเตอร์ในการไลฟ์ นะครับ จะไม่ใช้คอมพิวเตอร์ในการไลฟ์ ก็คือจะใช้ ตัวเนี้ยกับอุปกรณ์อีกตัวหนึ่ง นะครับ แล้วก็ใช้ chroma key ให้เป็นประโยชน์ในการทำไลฟ์นะครับ ก็หลักๆโดยรวมก็ประมาณนี้นะครับ ยังไม่ได้ลอง เสียบไฟอะไรดูนะครับ แต่คงไม่มีปัญหาอะไรนะครับ ก็จุดประสงค์ก็ ก็ประมาณนี้นะครับ ที่ซื้อ Blackmagic มาตัวนี้นะครับ Atem mini ไม่เอา Pro ด้วยนะครับ ไม่เอา Pro ด้วย เพราะว่าที่ไม่เอา Pro เพราะว่าถึงเอา Pro ไปตัวพอร์ตในการใช้งานก็มาไม่ครบอยู่ดีนะครับ Multi-View เลือกมันมี Multi-View ก็จริง แต่ไม่มี Output เอช ดี เอ็ม ไอ เพราะฉะนั้น ข้ามตัว Pro ไปอีกหมื่นกว่าบาท ซึ่งผมมองว่าสำหรับผมไม่คุ้มนะครับ แล้วก็ตัว live live stream ผ่านพอร์ต <coughs> พอร์ตแลน อันนี้ไม่ได้โจมตีนะครับ แล้วก็ไม่ได้ไม่ได้ มองถึงการใช้งานสำหรับผมนะครับสำหรับผมไลฟ์สไตล์สำหรับผมนะครับ ผมมองว่าโดยส่วนตัวคือไม่คุ้มนะครับ สองหมื่น กว่าเพิ่มอีกหมื่นกว่าบาทได้ตัวนี้อีกตัวหนึ่งนะครับ ผมผมว่าความคิดผมไม่คุ้มนะครับ เพราะผมมีตัว record อยู่แล้ว หรือไม่ก็เอา ยู เอส บี ตัวเนี้ยไป record ในโปรแกรม ในคอมก็ได้นะครับ ไม่จำเป็นต้องใช้ตัว record นะครับ ก็หลักๆโดยรวมก็ประมาณนี้นะครับสำหรับตัว Atem mini นะครับ ตัวนี้นะครับอ่านะครับ เดี๋ยวเรามา test ทดสอบใช้งานกันอีกคลิปหนึ่งนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ วิจารณ์ประมาณนี้นะครับสำหรับคนที่ใช้งานจริงๆ ผมใช้งานจริงๆนะครับ ไม่เอามา ไม่ได้เอามาเล่น ไม่ได้เอามาแค่ทำไลฟ์สนุกๆนะครับ ผมใช้งานจริงๆนะครับ โอเคนะครับ ขอบคุณมากครับ